วันที่ 2 ของการวางท่อครับ นี่ บอกนี่ก็ยกตัวไม่ไหวครับ เพราะว่ารถเรามันเริ่มหลวมแล้วแหละ มันโหดๆ มาตั้ง 5 ปีกว่าแล้ว ก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ปั่นก่อน ทางขึ้นก่อน ก็ลงออก ลงออกฝั่งนี้มันง่ายกว่า ง่ายกว่าเราไปเอาไปดึงมาจากฝั่งนู้นครับ ไอ้นี่ร่องนี่ป๊ายันเป็นคนขุดนะนี่ เสี่ยบอมมัวแต่ไปเอาโทรศัพท์ ขุดได้ไม่ค่อยตรงเลย งงงงงงงอยู่ได้ เราขึ้นหลังเสือแล้ว ไม่รู้ว่าเสือมันจะร้องหรือเปล่า <laughs> โอ้ย ช่างมาใส่ท่อก็คนเดียวนะ ใครจะเกาะโซ่ให้เนี่ย เหนื่อยป๊ายันอีกแล้ว โอ้ สิเกะรอนะ อ้าว วาง ដាក់បានសិន គួយទៅលុបដីវា តែក៏វាគេយ៉ាង បាទ เบี้ยวหมดเลย วาง โอ้ ช่างเนาะ ทำงานไม่คือเลย ต้องเกลี่ยปูนให้เสมอครับ ไม่งั้นก็นี่เป็นอย่างนี้แหละ ขึ้นลง ขึ้นลง ต้องมาเคลียร์เลย งานนี้ ช่างมาคนเดียวครับ เราก็ต้องใช้ความสามารถ บอกเอาเองเลย ทำได้ครับ แต่ว่ามันช้า สวยงามตามท้องเรื่อง แต่งพื้นล่างได้สวยนี่ เสมอๆ นี่วางมันเข้ากันดีเนาะ สนิทเลย แต่เพราะมันเป็นท่ออัดแรง ยังไม่ได้ตรงเลย ใส่ดินแล้ว โอ้ ไปเลย ข้างละ 30 กว่าท่อน ไม่รวมบ่อพักนะ รวมบ่อพักก็ประมาณ 40 ท่อน ดีนะ บรรยากาศวันนี้มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าฝนเมื่อตอนเย็นนี่มากระหน่ำ ก็ที่นี่ก็แรงอยู่นะ ที่บ้านไม่ตกเลย ที่บ้านป๊ายันนะครับ บ้านเสม็ด ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ไม่ตกเลย ที่นี่บ้านขวาว บ้านจะแกกูลตรงเนี้ย ฝนกระหน่ำอย่างแรงเลย หิ้วแล้วก็เดินมาเรื่อยๆ ทีละท่อน ทีละท่อนมา อะไร เสี่ยบอมปวดฉี่ โอ้ วันนี้นี่ก็เกือบเสร็จนะ ใส่ท่อเสร็จก็ขูดดินเลย ขุดดินถมก็ไม่ยาก แล้วก็ไม่ง่าย ก็ฝากกดติดตามนะครับ